สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะอาจารย์จะเปิดด้วยหลักร้อยบนสไตล์แบบคู่คี่นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว ตามจริงคู่คี่มันจะมี 5 ตัวนะคะ เฉพาะสูตรนี้ก็หายไปแล้ว 1 ตัว จะเหลือหลักร้อยอยู่ 4 ตัว 4 ตัวเป็นแนวทางของคู่คี่ เดี๋ยวอาจารย์จะไปคำนวณหลักร้อยนะคะ แบบเลขผสมมาตัดให้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คำนวณนะคะ ยังทำไม่ทัน อาจารย์เลยรีบลงหลักร้อยแบบคู่คี่ให้ก่อน เผื่อ FC ท่านใดนะคะ มีหลักร้อยนะคะ เลขผสมหรือว่าหลักร้อยแบบสูตรธรรมดาทั่วๆไปเอามาจับชนได้เลยนะคะ หรือว่าจะรออาจารย์ก็ได้ อาจารย์จะคำนวณนะคะ หลักร้อยตั้งแต่งวดที่ออก 044 ต้นฉบับนะคะอยู่เล่มนะคะ SNK 20 เลยนะคะ แบบคู่คี่นะตรงนี้เป็นงวดที่ 1 ได้เลข 8 นะคะ แนวทางของเลขคู่เลย 8 0 4 6 แบบนี้นะมีอยู่แค่ 4 ตัว แค่นี้ก็ถือว่าน้อยแล้วนะคะ ใครมีคู่ท้ายตัดจากแต้มแล้วเอาหลักร้อยนี้ไปวางเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เอาแต้มมาวัดอีกรอบหนึ่งแต้ม 3 ตัว เริ่มต้นก็เอาแต้ม2ตัวคัดไปก่อนนะ แล้วเอาแต้ม3ตัวมาคัดอีกทีหนึ่งก็จะได้3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ อันนี้เป็นบวก2เนอะเป็น10แล้วก็บวก4แล้วก็บวก2นี่ค่ะ บวก2บวก4บวก2ออกมาที่044งวดแรกเลย เลข0นะ แนวทางของเลขคู่งวดที่1ต่อไปงวดที่2คำนวณมาได้ที่เลข6นะคะ แนวทางของเลขคู่แหละ6 6บวก2เป็น8บวก4เป็น12 2 2เป็น4นี่ค่ะออกมาที่2 2 1เราต้องการหลักร้อยที่เป็นเลข2งวดที่2 ถ้าใครไม่อยากไปชนคู่คี่หรือว่าชนเลขผสมก็เอา4ตัวนี้ไปใช้ <coughs> ได้เลยนะคะ4ตัวนี้แหละเอาไปใช้ได้ ข้อที่3ได้ล็อกเดียวกันนะ8เหมือนงวดแรกเลยลอกมาเลยนะ8046ออก843หลักร้อยคือเลข8ต่อไปงวดที่4 2480 2480ออกมาที่863หลักร้อยเลข8หลักร้อยเลขคู่มา4งวดแล้วนะคะ ต่อไปงวดที่5งวดที่5บวกมาได้ที่เลข4 4602ออกมาที่209เอาเลขคู่อีกแล้วนะคะ ต่อไปงวดที่6อาจารย์บวกมางวดที่6เราได้เลข9 9กับ2เป็น11 1บวก4เป็น5 5บวก2เป็น7ออกมาที่7 7 9หลักร้อยเลข7นะคะแนวทางของเลขคี่ คู่5งวดคี่1งวด ต่อไปงวดที่7เลขคี่เหมือนกันนะคะคือเลข7บวก2เป็น9 9กับ4เป็น13 3กับ2เป็น5ออกมาที่700หลักร้อยเลข7ตัวนี้เลยหัวท้ายเลยนะ ท้ายแล้วก็มาหัวเลย โอเค ต่อไปงวดที่8งวดที่8เลข3นะคะ3บวก2เป็น5บวก4เป็น9 9กับ2เป็น11ออก377เลข3ตัวแรกเลยนะ ต่อไป งวดที่9คำนวณมาได้ที่เลข0แนวทางของเลขคู่นะ0 2บวก4เป็น6บวก2เป็น8ออก8 9 4หลักร้อยเลข8ต่อไปนะงวดที่10งวดที่10อาจารย์ได้แนวทางเลขคี่นะคะ9บวก2เป็น11 1กับ4เป็น5 5กับ2เป็น7ออกมาที่5 6 3 5 6 3 ต่อไปงวดที่11 11แนวทางของเลขคู่นะ6บวก2เป็น8บวก4เป็น12 2 2เป็น4ออก6 8 7เฉพาะหลักร้อยพอนะ ต่อไปงวดที่12 12แนวทางของเลขคู่นะคะขึ้นที่เลข2เลย2บวก2เป็น4 4กับ4เป็น8 8กับ2เป็น10ได้0อันนี้จะไม่มีเลข6แบบนี้นะคะเลข6ออกมาที่2 2 2 7มันจะหายไป1ตัวนะแต่ละงวดนะ อย่างงวดนี้ก็ไม่มีเลข3อันนี้ก็ไม่มีเลข0นี่ไม่มีเลข6แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเอาไปตัดจากสูตรอื่นได้ ต่อไปงวดที่13แนวทางของเลขคี่นะคะก็คือเลข7 7กับ2เป็น9 9กับ4เป็น13 3บวก2เป็น5ออกมาที่388หลักร้อยคือเลข3อยู่ตรงนี้นะคะ สูตรนี้ค่อนข้างยากนะอาจารย์บอกไว้ก่อนนะ อาจารย์ใช้2ใบบรรทัดบวกกัน จึงจะได้เลขเหล่านี้ออกมานะคะ ใครอยากทราบรายละเอียดข้อมูลก็กดติดตามช่อง Me De Channel ไว้มาดูงวดที่14 1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7 7กับ2เป็น9ออก309เราเอาเฉพาะหลักร้อยนะคะเลข3นี่ ต่อไปงวดที่15 15งวดรวดแล้วนะคะ หลักร้อยแนวทางของคู่คี่นะคะแบบนี้งวดที่15งวดที่15ได้ล็อกเดียวกันเลยนะลอกไปเลยนะ1 3 7แล้วก็9เลขคี่เหมือนกันนะ3 5 2หลักร้อยคือเลข3นี่ ต่อไปงวดที่16หลักร้อยแนวทางของเลขคี่เช่นกันนะคะขึ้นที่เลข5 5บวก2เป็น7 7กับ4เป็น11 1กับ2เป็น3ออก3 9 2หลักร้อยเลข3ใกล้ๆกันนี่เลยนะตัวสุดท้ายเลยเลข3 9 2 4ตัวนี้จะยังไม่หลุดนะไปเป็นตัวที่5นะคะ ก็ช่วยไปได้1ตัวนะแนวทางของคู่คี่มันจะมี5ตัวใช่ไหม แต่สูตรที่อาจารย์คำนวณนี้มันได้แค่4ตัวทุกงวดเลย มาดูงวดที่17แนวทางของเลขคู่นะขึ้นที่เลข6 6กับ2เป็น8 8กับ4เป็น12 2กับ2เป็น4ออก2 4 6เลยเนาะไม่3ตัวเลยเนาะ2 4 6เอาเฉพาะหลักร้อยนะคะเลข2ต่อมางวดที่18คำนวณมาได้ที่เลขคี่นะคะเป็นแนวทางของเลข1 1กับ2เป็น3 3กับ4เป็น7 7บวก2เป็น9ออก3 2 4นี่ ใครใช้สูตรนี้สูตรเดียวก็ได้ เอาไปจับกับเลขที่ได้แล้วแต้มรวม3ตัวบนซึ่งเข้าดีนะคะระยะยาวไปตัดอาจารย์วางให้ไปแล้วนะแต้มรวม3ตัวบน ต่อมาเนาะเมื่อที่แล้วเนี่ยเมื่อที่19ออกมาที่852นะคะอาจารย์คำนวณมาได้ตัวแรกเลยเลข0แนวทาง6เลขคู่นะคะ0บวก2ก่อนได้2 2กับ4ก็เป็น6 6บวก2เป็น8นี่เลย ไม่มีเลข4นะคะเนี่ย หลักร้อยนะคะ หลักร้อยจะไม่มีแนวทางของเลขอะไรสำหรับงวดนี้ อันนี้อาจารย์คัดลอกมาหลักร้อยมาไว้เล่มวันที่16สิงหาคมนะคะจากต้นสังกัดสูตรนะคะแนวทางของคู่คี่นี่เลยนะคะ หลักร้อยแบบคู่คี่นะคะท่านผู้ชม ก็ตามนี้สูตร2ใบบรรทัดที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ไล่มาเลยนะคะจะแนวทางหลักร้อยนะทุกงวดเลยนะคะร้อย ที่เป็นสีส้มๆนี่ ติดเหล็กนิดนึงสไลด์ไม่ไปนะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลย งวดนี้เป็นแนวทางของเลขคู่นะคะ ใครมีเลขอะไรก็ได้ลองเอามาตัดดูนะคะ6 8 2 4นะคะท่านผู้ชมไม่มีแนวทางของเลข0นะงวดนี้0จะไม่อยู่ในหลักร้อยของสูตรอาจารย์นะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเป็นเลข มันขึ้นที่เลข6นะ6บวก2เป็น8 8บวก4ก็เป็น12 2 2เป็น4นี่แหละไม่มีเลข0นะ ถ้าใครอยากทราบว่าตัวไหนมันจะเด่นสุดก็กดติดตามไว้นะ เดี๋ยวอาจารย์ลองไปคำนวณหลักร้อยของชุดมาตรฐาน ประมาณสัก มีอาจารย์มีอยู่ประมาณ20 สูตรเนาะเดี๋ยวจะเลือกมาสักสูตรหนึ่งแต่ไปคำนวณก่อนนะคะ จะเอาสูตรไหนมาจับชนกับตรงนี้ที่จะได้หลักร้อยตรงนี้นะคะ ตัวไหน ฝากช่อง Me De Channel นิดนึงนะคะ อาจารย์วางให้แล้วนะ ก็คือแนวทางของเลขคู่นะคะท่านผู้ชม 6 8 2 4 ตอนนี้เลขที่เราคำนวณมาได้นะ 6 ก็มีนะคะท่านผู้ชม 8 ก็มีเลขวิ่งนะคะ ระยะสั้น 2 ก็มีเลขวิ่งระยะยาว 4 ก็มีความเป็นไปได้นะคะ แล้วมีหลักสูตรตรงๆที่อาจารย์เคยวางไปให้นะ ก็แนวทางของเลข 2 กับเลข 1 เนาะแต่มันมีโต๊ดอยู่งวดหนึ่ง เมื่อที่ออก 2 4 6 นอกนั้นมันจะมาตรงหมดนะคะไป จะประมาณ 3 2 4 ก็ตรงตรงนะ แล้วก็ 8 5 2 ก็ตรง แล้วก็งวดนี้ไม่ทราบจะตรงหรือจะกลับ ถ้าเป็นตัวตรงๆร้อยมันก็จะได้ที่ 2 กับ 1 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลข 2 อยู่ตรงนี้เลยค่ะ มันเป็นคู่คี่นะ อันนั้นน่ะ ถ้าเอาคู่ไปตัด ถ้าสูตรนี้เดินต่อนะก็เลข 2 นะคะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวดูสูตรอื่นๆ ที่เป็นแนวทางแบบ เลขผสมแล้วกันเนาะเลขผสม มีหลายสูตรนะเดี๋ยวเราดูสูตรที่มันได้แนวทางของเลข เดินดีๆ แล้วเลขคี่เยอะๆ เลขคู่น้อยตัว เวลามันชนมันจะได้น้อยตัว ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้เนาะ ใจเย็นนิดนึงนะ อาจารย์ว่าบนนะก็ น่าจะยากกว่าล่างหลายเท่าเลยนะ บนนะ3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือว่า2ตัวบน ก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงโชคที่ได้เงินเยอะๆก็ต้องอยู่ที่ดวงของคนที่มีโชคมีลาภด้วยนะคะท่านผู้ชมบางที เราไม่มีดวงไม่พออะไรแบบนี้นะคะ เลขมันก็จะเพี้ยนไปไม่มาตรงเป๊ะๆให้เราเลยนะคะแต่ถ้าล่างก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมล่างจะค่อนข้างถูกบ่อยนะสำหรับช่อง Me De Channel เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอทุกท่านได้แคปไว้ก่อนเนาะ รออาจารย์แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์ไปคำนวณ 20 สูตรนะเสร็จเมื่อไหร่จะดึงมาสักสูตรหนึ่งนะแล้วจะมาจับชนไว้บริเวณนี้ แล้วก็เขียนตัวชนตรงนี้ไว้ เอาตรงนี้แหละ มาเทียบเลยนะคะ FC ใจเย็นนิดหนึ่งนะกำลังเดินดีเลยเนาะ19 งวดรวดเลยค่ะงวดนี้เป็นงวดที่ 20 นะ อาจารย์คำนวณมาได้แนวทางของเลขคู่นะคะ แล้วก็เลขคู่หายเลข0ไปตัวหนึ่ง กดติดตามไว้ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปเลย อาจารย์ขอเวลานิดหนึ่งลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ